ข้าวพันธุ์แท้ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจการันตีโดยกรมการข้าว ข้าวดีมีคุณภาพต้องไม่มีพันปนและตรวจสอบแหล่งที่มาได้ ปลอดภัยปลูกตามมาตรฐาน จี เอ พี หรือปลูกข้าวในระบบอินทรีย์ มั่นใจการันตีโดยโรงสีที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน คิว ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจต้องข้าวที่ได้เครื่องหมายรับรองข้าวพันธุ์แท้โดยกรมการข้าว
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอช มีการดำเนินโครงการส่งเสริมและสร้างทัศนคติ เพื่อดึงพี่น้องเกษตรกรเข้าสู่ระบบการผลิตตามมาตรฐานสินค้าเกษตร ให้สินค้าเกษตรเป็นสินค้าที่ปลอดภัย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเรื่องนี้กันเลยครับ
ดร.จูอดีพงษ์มณีรัตน์เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช เป็นประธานพิธีเปิดโครงการสัมมนาเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรเครื่องหมายคิวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ผู้ประกอบการและเกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเครื่องหมายคิวพร้อมทั้งมอบป้ายเครื่องหมายคิวบังคับให้กับผู้ประกอบการและเกษตรกรที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ตามมาตรฐานบังคับการปฏิบัติที่ดีสำหรับศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ ณ สหกรณ์โคนมไทยมิ้วจำกัด อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีโดยมกอช ได้จัดทำมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบเพื่อใช้เป็นมาตรฐานการรับซื้อน้ำนมดิบระหว่างศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมที่จะเป็นแนวปฏิบัติสำหรับศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบในการรักษาคุณภาพถูกสุขลักษณะมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบผู้ปฏิบัติงานและผู้ขนส่งน้ำนมดิบต้องมีสุขลักษณะ
เราก็ได้มา อบรมเกษตรกรนะฮะที่ดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำนมโคนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มที่ทำเรื่องของศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบนะซึ่งเป็นมาตรฐานบังคับนะที่เกษตรกรต้องเข้าสู่มาตรฐานแล้วก็เกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่เข้าสู่มาตรฐานวันนี้ก็ยี่สิบกว่ารายนะที่ได้ผ่านการรับรองเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ได้มาแจกป้ายสัญลักษณ์ คิว นะฮะซึ่งเป็นการแสดงตาสัญลักษณ์เนี่ยให้ผู้ บริโภคหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยได้ทราบว่า ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบแห่งต่างๆที่ได้รับสัญลักษณ์ คิว เนี่ยได้ผ่านระบบการรับรองมาตรฐานมกสเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งการที่ มกชเนี่ยฮะหรือสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรเนี่ยนะคะได้กำหนดเรื่องของมาตรฐานบังคับทั้งหมดเจ็ดรายการนะโรงรวบรวมน้ำนมดิบก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยนะเพราะเราเล็งเห็นว่าเรื่องของน้ำนมโดยเฉพาะศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบเนี่ยจะต้องเป็นสถานที่ที่ได้มาตรฐานนะถูกสุขอนามัยเพราะฉะนั้นการที่เราประกาศเป็นมาตรฐานบังคับเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะเพื่อที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะ
มกชจะกำหนดเรื่องมาตรฐานส่วนกรมปศุสัตว์เนี่ยค่ะมีหน้าที่นำเอามาตรฐานเนี่ยค่ะมาปฏิบัติแล้วก็ทำการตรวจรับรองให้เกษตรกรค่ะเกษตรกรก็จะได้การรับรองมาตรฐานอันนี้ก็คือฟาร์มโคนมซึ่งมีอายุการรับรองสามปีค่ะและทุกๆสามปีก็จะต้องมีการต่ออายุค่ะหลังจากที่น้ำนมเนี่ยนะคะส่งไปที่ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบอะค่ะทางมกชเนี่ยก็ได้จัดทำมาตรฐานศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบซึ่งตอนนี้มาตรฐานศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบเนี่ยเป็นมาตรฐานบังคับทุกศูนย์ที่รับศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบเนี่ยจะต้องจัดทำมาตรฐานต้องเป็นบังคับคือทุกศูนย์ต้องดำเนินการหมดนะคะทางกรมปศุสัตว์เนี่ยก็มีหน้าที่ในการตรวจรับรอง ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบที่เป็นมาตรฐานบังคับแล้วก็ได้รับการรับรองตามข้อกำหนดที่มกชได้จัดทำขึ้นค่ะ
ก่อนที่จะไปขอเราก็ต้องทำพื้นที่อยู่อาศัยโรงรีด โรงเรือนให้เขาพักให้เต็มที่ แล้วก็ มีคอก ของวัวรีดวัวดายวัวขุนอย่างชัดเจนคือแบ่งเป็นโซนๆนะครับดูแลการจัดการ ของวัวทั้งหมด การ รักษาสิ่งแวดล้อมก็คือสำคัญ ก็คือไม่ให้ไปกระทบพื้นที่ข้างนอก ไปส่งที่สหกรณ์นะครับ เพราะก่อนส่งเราก็จะมีการตรวจ ซี เอ็ม ที ของวัวแต่ละตัวก่อนก่อนรีดนม เพื่อที่จะได้ให้ได้ได้น้ำนมที่มีคุณภาพ
สหกรณ์โคนมไทยมิ้วจำกัดอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เป็นต้นแบบของศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับมาตรฐานบังคับ การปฏิบัติที่ดีสำหรับศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน หนึ่งพัน กว่าราย สามารถรวบรวมน้ำนมดิบจากสมาชิกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อวัน
เราส่งน้ำนมดิบให้กับผู้ประกอบการนะครับทั้งหมด รวมทั้งสหกรณ์ด้วยเนี่ยสี่แห่งนะครับซึ่งสหกรณ์เนี่ยก็รับน้ำนมดิบที่รวบรวมจากเกษตรกรนะครับเอาเข้ามาผลิตเป็น นมแปรรูปนมอาจจะเป็นส่วนของนมโรงเรียนนะครับที่เรา ให้กับหน่วยงานภาครัฐอีกส่วนหนึ่งเราทำเป็นนมพาณิชย์นะครับอันนี้คือของสหกรณ์โคนมไทยมิ้วจำกัดก่อนที่เราจะได้ตราสัญลักษณ์นี้นะครับศูนย์นมเองเนี่ยเรามีทั้งระบบรับรองโดยฮาลาลแห่งประเทศไทย เราได้ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า เราได้ จี เอ็ม พี ของกรมปศุสัตว์ถึงจะมาเป็นตราสัญลักษณ์ตัว คิว เพราะนั้นก็เป็นการรับรองมาได้ว่าก่อนที่จะมาสู่เข้าระบบของตัว คิว ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของกระทรวงเกษตรโดยมกชเนี่ยเราจะต้องได้ทั้ง จี เอ็ม พี ได้ทั้ง ไอ เอส โอ รวมถึงตัวฮาลาลที่เราได้มาแล้วเนี่ยก็จะตัวเป็นตัวบอกได้ว่า เกษตรกรก็จะต้องมีการยกระดับตัวเอง ทำมาตรฐานตั้งแต่ต้นฟาร์ม
ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบจำเป็นต้องมีการปฏิบัติที่ถูกสุขลักษณะ ตั้งแต่การรับน้ำนมดิบ การลดอุณหภูมิ การเก็บรักษา การขนส่ง และการส่งเสริมสมาชิก ทั้งหมดนี้เพื่อให้น้ำนมดิบมีคุณภาพสำหรับแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน และปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ก่อนจบรายการในวันนี้ ย้ำเตือนพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังครับ โรคใบด่างมันสำปะหลังเกิดจากเชื้อไวรัส สาเหตุสำคัญมาจากใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค ดังนั้นทุกคนต้องร่วมมือกันหยุดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ด้วยการไม่ซื้อไม่ขายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค รวมไปถึงไม่ใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคปลูกซ้ำหรือไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค รับผิดชอบร่วมกันโรคใบด่างมันสำปะหลังเรากำจัดมันได้แน่นอน หากพบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านครับ วันนี้รายการ Farm Planet ของเราหมดเวลาลงแล้วครับ สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์ทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แห่งนี้ ผมและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ราย